สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะเอาข้อมูลนะครับตัว Layer 0 โปรเจกต์ Layer 0 มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะก็คือตัวโปรเจกต์ Cosmos นะที่มีเหรียญ Native Token นั้นเนี่ยก็คือตัว Atom นะแล้วก็เทียบนะกับอีกโปรเจกต์หนึ่งนะที่เป็น Layer 0 เหมือนกันนะครับก็คือตัว Polkadot นะซึ่งก็มีเหรียญ Native Token ก็คือตัว DOT นะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นั้นเนี่ยก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะที่เพื่อนๆเองก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลได้นะครับจากเว็บไซต์ต่างๆทั่วไปได้เลยนะวันนี้ลองมาดูกันหน่อยนะเทียบกับ metric ต่างๆนั้นเนี่ยว่าตัวไหนแพ้ตัวไหนชนะนะครับซึ่งเป็นข้อมูลณปัจจุบันวันนี้นะครับในอนาคตนั้นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลตรงนี้ไปอีกก็ได้นะครับเพราะว่าอนาคตนั้นเนี่ยโปรเจกต์แต่ละตัวก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ มาลองเริ่มกันเลยนะครับตัวเปรียบเทียบนะตัวโปรเจกต์ Layer 0นะครับซึ่งจริงๆแล้วนั้นเนี่ยถ้าจะแบ่งประเภทนะของตัวบล็อกเชนออกมาแล้วนั้นเนี่ยมันจะมี Layer 0นะครับก็คือเป็น Layer ที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะโปรเจกต์ที่ทำ โปรเจกต์ที่เป็น Layer 0ทุกวันนี้ก็จะมีตัว Cosmos กับตัว Polkadot นะครับตัวหลักๆนะซึ่ง Layer 0นั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะที่ ให้ Developer นั้นเนี่ยสามารถที่จะมาสร้างบล็อกเชน Layer 1นะครับบนโครงสร้างพื้นฐานที่เขาเตรียมไว้ตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ส่วน Layer 1นั้นเนี่ยก็เป็น Base Blockchain นะเช่นตัว Ethereum หรือว่าตัว Cardano นะครับที่สามารถที่จะให้ตัว Application ต่างๆนั้นเนี่ยมาสร้างนะครับบนตัวบล็อกเชนของ Layer 1 ได้เลยนะครับส่วน Layer 2นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ Scaling Solution นะครับส่วนที่เพิ่มในเรื่องความสามารถ transaction per second หรือว่าพวกความเร็วนะ activity หรือกิจกรรมต่างๆนะก็จะทำนอก Layer 1 นะครับโปรเจกต์ที่ทำพวกนี้ก็อย่างเช่นตัว Polygon นะครับส่วน Layer 3นะก็เป็นลักษณะที่เป็น Blockchain Based Application Layer นะครับเช่นพวก Wallet นะครับ Wallet D Application ต่างๆนะนี่ก็คือการแบ่งประเภทนะ Blockchain ต่างๆนะ Layer 0 Layer 1 Layer 2 และก็ Layer 3 ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น pointer นะครับ โอเคทีนี้เราลองมาดูเปรียบเทียบกันหน่อยนะวันนี้อยากจะมาลองเปรียบเทียบตัว Cosmos นะที่มีเหรียญ Native Token ก็คือตัว Atom นะครับเทียบนะกับตัว Polkadot นะครับ ข้อมูลนะ High Level เบื้องต้นนั้นเนี่ยบล็อกเชนชนิดของบล็อกเชนก็เป็น Layer 0นะ Cosmos เป็น Layer 0 Polkadot ก็เป็น Layer 0นะภาษาที่ใช้เขียนนะก็ของ Cosmos ก็จะเป็นตัว Go นะครับแล้วก็ตัว Rust ด้วยนะส่วน Polkadot ก็จะเป็นตัว Rust นะครับมีตัว CI มีตัว JavaScript นะแล้วก็ Java ด้วยนะครับ Transaction speed นะความเร็วนะในเรื่องของ transaction นั้นเนี่ยตัว Cosmos ปัจจุบันนะก็ up to ประมาณ 10,000 transaction ต่อวินาทีนะครับ ส่วน Polkadot นะครับปัจจุบันนะก็ประมาณ 1,000 transaction ต่อวินาทีนะครับแต่ในอนาคตนั้นเนี่ยก็ได้ข่าวว่าจะมีการเพิ่มจำนวน transaction นะครับเพิ่มมากกว่านี้นะสำหรับตัว Polkadot นะครับ transaction fee นะค่าธรรมเนียมในเรื่องของ transaction นั้นเนี่ยตัว Cosmos ประมาณ 0.04 เหรียญ transaction 0.04 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ transaction นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของระบบด้วยนะส่วน Polkadot นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ transaction ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของระบบด้วยนะครับในเรื่องของการสเกลนะส่วนต่อขยายนั้นเนี่ยของ Cosmos นั่นเนี่ยก็ทำทั้งได้ทั้ง horizontal แล้วก็ vertical นะครับก็คือทั้งแนวขวางแล้วก็ แนวตั้งด้วยนะครับส่วน Polkadot นั้นเนี่ยก็จะทำเป็นแนวขวางนะ horizontal นะผ่านตัว Parachain นะครับเรื่องของ ระบบความรักษาความปลอดภัยก็ใช้เทคโนโลยี ตัว Cosmos ใช้เทคโนโลยี Commit BFT นะครับ Byzantine Fault Tolerance นะส่วน Polkadot นั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของใช้เทคโนโลยีที่เป็นตัว Relay Chain นะครับในเรื่องของความเป็น Decentralization นะวัดจากค่า Nakamoto Coefficient นั้นเนี่ยตัว Cosmos ถือว่าอยู่กลางๆนะครับส่วน Polkadot นั้นเนี่ยถือว่ามีความเป็น Decentralization ที่มากกว่าตัว Cosmos นะครับ Ecosystem นะในเรื่องของตัว Cosmos นั้นเนี่ยการเติบโตของ Ecosystem นั้นเนี่ยก็จะทำ บนตัว Interchain นะครับในตัว Interchain Project นะครับส่วนของ Polkadot นั้นเนี่ยก็จะ Ecosystem เนี่ยเติบโตนะบนตัวโปรเจกต์ที่ทำบนตัว Parachain นะครับราคาปัจจุบันนะตัว Cosmos เองนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 0.9.27 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 อะตอมนะครับ ส่วนตัว Polkadot เองนะก็อยู่ที่ประมาณ 5.42 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ DOT นะครับ Market Cap นะปัจจุบันนั้นเนี่ยตัว อะตอมนั้นเนี่ยก็มี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 3.2 billion นะครับ ส่วนตัว Polkadot ก็มี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 6.8 billion นะก็มี Market Cap สูงกว่าตัว Cosmos ประมาณเกือบ 2 เท่าเลยนะสำหรับตัว Polkadot นะครับมาดูข้อมูลพื้นฐาน เบื้องต้นนะครับการทำงานนะของตัว Cosmos เทียบกับตัว Polkadot นะตัว Cosmos เองนั้นเนี่ยจะใช้นะตัว Determine BFT นะเป็นเหมือนกับ Generic Engine นะซึ่งใช้เป็นตัว Power Blockchain Application นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนตัว Blockchain Application นะครับแต่ว่าตัว Tendermint BFT นั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวที่ interacting นะกับตัว Blockchain Application นะครับตัวที่ interface นะกับตัวบล็อกเชนนั้นเนี่ยก็จะมาจากตัว ABCI นะครับซึ่ง มันเป็นตัว Socket Protocol นะครับซึ่งอนุญาตให้ตัว Benjamin BTF สื่อสารกับแอปพลิเคชันได้นะเพื่อทำหน้าที่นะครับเช่น transaction นะหรือว่าการเข้าคิวตัว blockchain state นะอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของเทคนิคนิดหน่อยนะครับส่วนตัว Polkadot เองนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง layer zero หรือว่า layer 0นะครับเป็นอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานนะที่ให้บล็อกเชนต่างๆนั้นเนี่ยมาสร้าง บนโครงสร้างพื้นฐานของเขาได้นะครับซึ่งมีตัว relay chain นะทำหน้าที่สื่อสารกับตัว Parachain หรือ Parallel Blockchain นะครับซึ่งสิ่งนี้นั้นเนี่ยก็ทำให้ Polkadot มีความสามารถที่จะ scale ได้เพิ่มขึ้นนะครับและก็ interoperability ด้วยนะสามารถที่จะ บล็อกเชนสามารถที่จะสื่อสารกันได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลในเรื่องของเทคนิคเบื้องต้นการทำงานนะครับของตัว Cosmos และก็ตัว Polkadot นะครับดูข้อมูลอื่นๆกันบ้างนะ ในแต่ละ metric นะครับลองมาเปรียบเทียบกันนะครับเรื่องของ decentralization หรือว่าการกระจายศูนย์นั้นเนี่ยการกระจายศูนย์ของระบบนั้นเนี่ยก็วัดจากค่า Nakamoto coefficient นะครับตัว Cosmos เองนั้นเนี่ยมีค่าอยู่ที่ 8 นะครับส่วน Polkadot เนี่ยอยู่ที่ 70 นั้นเนี่ยในเรื่องของตัว decentralized นั้นเนี่ยเรียกว่า Polkadot ก็ชนะไปนะใน metric ตรงนี้นะครับ เรื่องของเทคโนโลยี capability นะครับ ดูในเรื่องของ transaction per second นะปัจจุบันเองนั้นเนี่ยตัว Cosmos นะครับ ก็มี ความสามารถในเรื่องของ TPS เนี่ยอยู่ที่ 10,000 นะครับ transaction per second นะในส่วนของ Polkadot นะครับปัจจุบันอยู่ที่ 1,000 transaction per second นะครับแต่ในอนาคตก็มีแผนนะที่จะขยาย ตัว transaction per second ไปมากกว่านี้เหมือนกันนะแต่ปัจจุบันนั้นเนี่ยตัว Cosmos ชนะนะในเรื่องของ metric ตรงนี้นะครับ ตัว average daily transaction นะหรือว่า DTX นะครับวัดตั้งแต่ช่วงต้นปี 2022 เป็นต้นมานะครับ Cosmos เองนั้นเนี่ยมีค่าเฉลี่ยนะครับตัว daily transaction ประมาณ 27,000 นะครับ daily transaction นะ ส่วนตัว Polkadot เองนั้นเนี่ยโปรเจกต์นะครับเริ่มนะ มานะครับวัดมาตั้งแต่ปี 2021 นะแต่ว่าจริงๆ ค่าเฉลี่ยของ Polkadot เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งนะอยู่ที่ประมาณ 10,000 daily transaction นะครับ 10,000 DTX นะซึ่งวัดจากตรงนี้นะเนี่ยตัว Cosmos ก็ชนะไปนะครับ <coughs> ดูในเรื่องของตัวเทรนนะตัว average daily transaction DTX development นะตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมานะครับ จริงๆตัว DOT นั้นเนี่ยมีข้อมูลตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งดูเทรนแล้วนั้นเนี่ย Cosmos Trend ดูเหมือนจะ down ลงมานะครับ จะย่อต่ำลงมานะครับ ในส่วนของตัว Polkadot นั้นเนี่ยถึงแม้จะมี average transaction ที่ต่ำนะครับ กว่าตัว Cosmos นะครับ แต่ว่าดูเหมือน ตัว average DTX development นั้นเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะครับ จะไม่ค่อยมีเทรนที่ย่อต่ำลงนะครับ เทียบกับตัว Cosmos นะสำหรับตัว Polkadot นะครับ ในเรื่องของ daily active user นะวัดในเรื่องของการเข้าไปใช้งานนะของ user นะบนเครือข่ายนะครับ ซึ่ง ถ้ามีค่าที่สูงเนี่ยก็เรียกว่าเครือข่ายมีการใช้งานที่เยอะนะครับ ตัว Cosmos เองนั้นเนี่ยมีค่าอยู่ที่ประมาณ 14,000 นะครับ 14,000 daily active user นะครับ ส่วนในเรื่องของ Polkadot นั้นเนี่ยในส่วนของ Polkadot เนี่ยก็มีค่าอยู่ที่ประมาณ 3,700 3,790 นะครับ active user daily active user นะ ซึ่ง metric ตรงนี้เนี่ยตัว Cosmos ก็ชนะไปนะครับ แล้วก็เทรนนะในเรื่องของตัว daily active user development trend ดูเหมือนจะ ย่อต่ำลงนะครับ เหมือนกันนะเทรนย่อต่ำลงเหมือนกันนะวัดมาตั้งแต่ช่วง ต้นปี 2023 นี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะเทรนนะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ <coughs> ในเรื่องของตัว average นะครับ daily transaction fee นะครับ อันนี้ผมคิดว่าก็สามารถที่จะวัดนะครับ ตัวการมาใช้งานนะของเครือข่ายของตัวระบบด้วยนะครับ average ของตัว Cosmos เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตัวนี้เป็นตัว average daily transaction fee นะครับ ส่วน Polkadot อยู่ที่ประมาณ 800 เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆ ถ้าไปดูข้อมูลนั้นเนี่ยตัวค่า fee นะครับต่อ transaction ของตัว Cosmos ต่ำกว่า Polkadot นะแต่ก็มี average daily transaction สูงกว่านะครับตรงนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่าตัว Cosmos นั้นเนี่ย มีการใช้งานนะครับที่ สูงกว่านะตัว Polkadot นะเพราะว่าตัว average daily transaction fee สูงกว่านะครับในขณะ ที่ค่า fee นั้นเนี่ยต่ำกว่าด้วยซ้ำนะครับดังนั้น metric ตรงนี้นะครับตัว Cosmos ก็ชนะไปนะ ในเรื่องของ weekly developer activity นะวัดนะครับความการเข้ามาพัฒนาระบบนะของ developer บนเครือข่ายนะของทั้ง Cosmos แล้วก็ Polkadot นั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับ average นะครับตัว Cosmos อยู่ที่ประมาณ 600 นะครับมี activity ประมาณ 600 นะครับต่อสัปดาห์นะครับ ส่วน Polkadot เนี่ยอยู่ที่ 800 นะ Polkadot สูงกว่านะครับก็แสดงให้เห็นว่า Polkadot มี ในเรื่องของ developer นะครับเข้าไป develop ตัวทางโปรเจกต์ Polkadot นั้นเนี่ยสูงกว่านะครับตรงนี้ metric ตรงนี้ Polkadot ก็ชนะไปนะครับ ในเรื่องของเหรียญนะที่มี supply อยู่ในระบบตอนนี้นะครับ Cosmos ปัจจุบันนั้นเนี่ยมี supply อยู่ที่ประมาณ 346 ล้านอะตอมนะไม่มี total supply นะไม่มี max supply นะครับ ในส่วนของ Polkadot นั้นเนี่ยปัจจุบันนะครับมีอยู่ที่ประมาณ 1,000 supply ที่มีอยู่ในระบบตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้าน dot นะ total supply ที่ประมาณ 1,300 ล้าน dot นะครับซึ่ง จำนวน supply ปัจจุบันนะก็คิดเป็นประมาณ 90% นะของ total supply นะครับอันนี้ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะขึ้นอยู่กับ ตัว แรงจูงใจนะครับว่าระบบออกแบบมายังไงนะครับในส่วนของ Cosmos นั้นเนี่ยผมเข้าใจว่า ไม่มี total supply แล้วก็ไม่มี max supply นะครับอันนี้ก็น่าจะสร้างแรงจูงใจนะครับให้กับทาง validator นะครับ มานะครับตัวมา stake นะตัวอะตอมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีคนที่แพ้แล้วก็ชนะนะเพราะว่าการออกแบบนะตัว coin economic เนี่ยก็แตกต่างกันนะครับจุดประสงค์อาจจะต่างกันด้วยนะครับ ในเรื่องของตัว Market Cap นะครับต่อ Daily Transaction นะซึ่งอันนี้ก็สามารถบอกได้นะว่าเหรียญนี้ถูกหรือเปล่านะมีราคาที่ถูกหรือเปล่านะเทียบกับการใช้งานจริงนะซึ่งในการใช้งานจริงตรงนี้เนี่ยก็วัดจากตัว Daily Transaction นะครับตัว Cosmos เองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่านะครับส่วน Polkadot ที่ประมาณ 600,000 กว่านะดังนั้น Cosmos ตัวอะตอมมันเนี่ยถูกกว่านะมีค่าต่ำกว่าดังนั้นนะก็ตรงนี้ผมให้ตัว Cosmos ชนะไปนะเพราะก็บอกถึงว่าเหรียญนี้ถูกกว่านะเทียบนะกับ Market Cap เทียบ Market Cap นะกับการใช้งานจริง ซึ่งการใช้งานจริงตรงนี้ก็วัดจาก Daily Transaction นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Market Cap ต่อ Developer นะครับ ตรงนี้ตัว ก็บ่งบอกถึงนะว่าเหรียญนี้ถูกหรือเปล่านะเทียบ Market Cap นะกับการพัฒนาเครือข่ายนะครับ ตรงนี้ Cosmos ก็มีค่าต่ำนะกว่าตัว Polkadot นะครับก็ ดังนั้นตรงนี้ผมให้ Metric ตรงนี้ผมให้ตัว Cosmos นะชนะไปด้วยนะครับ ในเรื่องของ Total Value Lock นะ อันนี้ก็ให้เห็นนะโปรเจกต์ต่างๆนะบล็อกเชนต่างๆนะที่มาสร้างนะบน ตัว Cosmos Infrastructure นะครับแล้วก็ Total Value Lock ที่เอามาล็อกบน chain ต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะ Cosmos นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 890 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วน Polkadot เองนะ ปัจจุบันก็มี chain ต่างๆนะครับขึ้นมาสร้างนะบนตัว Polkadot นะครับ อย่างเช่น Moonbeam นะครับตัว Parallel นะครับตัว A-Star นะครับ มี Total Value Lock นะที่ไปล็อกบน chain ต่างๆ ที่มาสร้างบน Polkadot นั้นเนี่ยประมาณ 123 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตัว Cosmos ตรงนี้ก็ชนะไปนะ เพราะว่ามี Total Value Lock ที่สูงกว่าตัว Polkadot นะครับก็สูงกว่า Polkadot ประมาณ เกือบเกิน 6 เท่าด้วยซ้ำประมาณ 6 เท่านะของตัว total value lock ของตัว Polkadot นะครับตรงนี้ Cosmos ก็ชนะไปนะครับ โปรเจกต์นะที่ผมลองหามาได้นะเนี่ย ตัว Decentralized Project Decentralized Exchange Project นะครับที่อยู่บน Cosmos เนี่ยก็มีมากนะครับกว่าตัว Polkadot นะครับดังนั้นตรงนี้ผมให้ Cosmos ชนะไปด้วยนะครับ ในเรื่องของโปรเจกต์ที่ทำเรื่องของ Stable Coin นะครับของ Cosmos เนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่ทำ Stable Coin เยอะนะกว่าตัว Polkadot ณตอนนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมให้ Cosmos ชนะไปด้วยนะครับ ในเรื่องของ การย่อลงมาจาก all time high นะ ตัว Atom นั้นเนี่ยทำตัว Atom เนี่ยเคยทำ all time high นะประมาณช่วงเดือนกันยายนปี 2021 นะปัจจุบันราคาที่ประมาณ 9.2 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่ออะตอมนะครับก็ย่อจาก all time high ลงมาประมาณ 79%นะในส่วนของ Polkadot เนี่ยทำ all time high เดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะครับ ย่อจาก all time high ลงมา 90% นะย่อลงมามากกว่าตัวอะตอมนะครับดังนั้นตรงนี้ผมให้ตัวอะตอมชนะไปด้วยนะครับในเรื่องของ metric ในเรื่องของ ย่อต่ำลงมาจาก all time high ล่าสุดที่เคยทำไว้นะครับ แล้วก็ Market Cap นะครับต่อ Ethereum Market Cap นะครับเราพูดถึงใครจะเป็น Ethereum Killer นะใครจะมาฆ่า Ethereum ได้นะครับ ดังนั้น Market Cap ก็จะต้องมีค่าใกล้เคียงนะครับกับตัว Ethereum นะครับตัว Market Cap ของ Polkadot นั้นเนี่ยเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัว Atom นั้นเนี่ย DOT มี Market Cap นะครับที่สูงกว่านะครับตัว Ethereum อันนี้ผมน่าจะเขียนสลับกันนะ จริงๆตัวนี้จะเป็นตัว ตรงนี้หลัก 200,000 นะครับ ขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว Ethereum ปัจจุบันนั้นเนี่ยมี Market Cap อยู่ที่ประมาณนะครับ โอเคถูกละ200,000 กว่าเหรียญนะครับ ตรงนี้น่าเขียนสลับกันนะอันนี้เป็นตัว ETH นะครับส่วนอันนี้เป็นตัว Atom นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัว ETH นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัว DOT นะครับมี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 6,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับตัว Polkadot นะ ตัว Polkadot มี Market Cap อยู่ที่ โอเค 6,000 ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ถูกแล้วนะ อันนี้เขียนสลับกันนะครับ ดังนั้น metric ตรงนี้นะครับ ผมให้ตัว DOT นะครับมีชนะไปนะ เพราะว่ามี Market Share นะครับ เทียบกับตัว Ethereum แล้วเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับ แล้วก็ดูอีเรื่องของ Ecosystem นะของตัว Cosmos นะครับเทียบกับตัว Polkadot นั้นเนี่ยลองดูโปรเจกต์ต่างๆนั้นเนี่ยดูเหมือนตัว Cosmos ปัจจุบันนี้จะมีโปรเจกต์ อยู่บน Ecosystem ของ Cosmos สูงกว่าตัว Polkadot นะดังนั้น metric ตรงนี้นะผมให้ตัว Cosmos ชนะไปนะครับ ในเรื่องของ Social Media Engagement นะดูจากยอด follower ใน Twitter นะครับของ Account นะของตัว Cosmos ปัจจุบันมีประมาณ 500,000 follower นะครับ ในส่วนของ Polkadot เนี่ยมีนะครับคนตามใน Twitter ของ Polkadot เนี่ยมากกว่านะประมาณ 1.4 ล้าน follower นะครับก็ประมาณเกือบ 3 เท่านะ ของ follower นะที่ตาม Cosmos นะครับดังนั้นตรงนี้ metric ตรงนี้ผมให้นะครับตัว Polkadot ชนะไปนะครับ ในเรื่องของตัว Crypto Market Cap เปอร์เซ็นต์ Crypto Market Cap Dominate นะครับในตลาดคริปโตนะ Polkadot ก็สูงกว่านะครับมี Dominate นะ Market Cap สูงกว่า Cosmos นะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.57% นะในขณะที่ Cosmos อยู่ที่ประมาณ 0.27% นะก็ ตัว Polkadot เนี่ยก็ประมาณเกือบ 2 เท่านะของ Cosmos ตรงนี้ Polkadot ก็ชนะไปนะครับ ลองมาสรุปกันบ้างนะครับ metric ต่างๆนะที่ผมวัดไปนะที่ผมวัดมานะครับนับมาตั้งแต่ความเป็น Decentralized นะครับวัดจากค่า Nakamoto Coefficient นะครับ Transaction per second นะครับ Daily Transaction Daily Active User นะครับ มีทั้งหมดนะประมาณ 16 metric นะที่ผมแชร์เพื่อนๆดูนะครับ และก็ Cosmos นะครับชนะนะ11นะ11 จาก 16 metric ที่ผม เอามาวัดเนี่ย Cosmos ชนะไปนะครับ ในส่วนของ Polkadot เนี่ยชนะ 5 จาก 16 จาก 16 นะครับ ดังนั้นถ้าดูข้อมูลณปัจจุบันนะครับจากข้อมูลที่ผมแชร์เพื่อนๆดูแล้วเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ย Cosmos ก็ชนะไปนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับนะข้อมูลนะครับที่โชว์ให้เพื่อนดูวันนี้เป็นข้อมูลณวันนี้นะครับตัวโปรเจกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะ Cosmos หรือ Polkadot เองเนี่ยก็ยังพัฒนากันต่อไปอยู่นะครับ ก็ต้องมาดูกันนะว่าอนาคต Polkadot นั้นเนี่ยจะสามารถแซงนะกลับมาชนะนะครับตัว Cosmos ได้หรือเปล่านะครับในแง่ของโปรเจกต์ที่เป็น layer 0เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ